สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับพันตำรวจโทนายแพทย์มั่นอุดมพานิชนะครับ แน่นอนว่าผมอยู่กับคุณหมอทีไรก็ต้องคุยกันเรื่องของสุขภาพทุกทีเลยและโดยเฉพาะตอนนี้ครับคุณหมอมันมีเทรนด์เป็นเทรนด์ของการบริโภคน้ำมันมะกอกครับคุณหมอ
ใช่ครับ อ่า ครับ
คือน้ำมันมะกอกเนี่ยผมได้ยินมานานแล้วล่ะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นน้ำมันสารพัดประโยชน์ บางคนก็เอาน้ำมันมะกอกเนี่ยทาตัวบ้างทำนู่นทำนี่บ้างแต่ทีนี้เทรนด์ของการบริโภคน้ำมันมะกอกนี่คือกิน
ครับ ครับ
ผมก็เลยอยากถามคุณหมอนิดนึงว่าทำไมอยู่ดีๆคนยุคนี้คุณหมอว่าเขาหันมาใส่ใจเรื่อง
ครับ
ของการรับประทานน้ำมันมะกอกกันมากขึ้นนะคุณหมอ
ครับ คือน้ำมันมะกอกเนี่ยนิยมมากในยุโรป
ครับ
มาเริ่มต้นเลยนะครับนะนิยมกันมากแล้วก็ต่อมาก็ลามไปที่สหรัฐอเมริกาก็มีสมาคมน้ำมันมะกอกการปลูกกันใหญ่โตเลยนะครับ
ครับ ครับ บางทีทำสลัดก็ใช้น้ำมันมะกอก
ใช่ครับเราจะเห็นว่าถ้าเป็นคนทางด้านยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาทานน้ำมันมะกอกเนี่ยกลายเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว
ครับ ครับ ครับ
นะแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ย ก็ข้อมูลการวิจัยมันเยอะมาก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลเหล่านี้มาก็ติดปัญหานิดเดียวเท่านั้นเองว่าราคาน้ำมันมะกอกนะถ้าเทียบกับน้ำมันปาล์มมันแพงกว่ากันประมาณ5 เท่าขึ้นไป
อืม ครับครับ
ดังนั้นก็เลยเป็นปัจจัยที่จะทำให้ คือ การนิยมควรจะเยอะกว่านี้ในแง่ของประโยชน์ที่จะได้รับเพียงแต่ว่าติดขัดเรื่องราคาเท่านั้นเอง
ครับ ครับ แต่ติดเรื่องราคา ครับ
ครับ
ทีนี้คนส่วนใหญ่ก็เลยเหมือนรู้แหละว่าเป็นของดี
อืม
พูดง่ายๆก็คือมีประโยชน์
ครับใช่
แต่ว่าประโยชน์ของน้ำมันมะกอกเนี่ยบางคนรู้แบบผิวเผินนะคุณหมอ
ครับ
อยากให้คุณหมอมาช่วยไขความกระจ่างชัดหน่อยว่าไอ้ประโยชน์ของน้ำมันมะกอกจริงๆแล้วเนี่ยมีอะไรในด้านไหนบ้างครับ
ครับ ครับน้ำมันมะกอกเนี่ย เป็น น้ำมันที่มีกรดไขมันกลุ่มโอเมก้า 9ครับมากที่สุดถ้าเทียบแล้วก็อาจจะมากที่สุดในโลก
ครับ ครับ
ครับโอเมก้า9เนี่ยเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัว1ตำแหน่ง
ครับ
เราอาจจะได้เคยได้ยินกรดไขมันอิ่มตัว
แล้วก็ไม่อิ่มตัว
กินเข้าไปไม่ดีแน่นอนทำให้คอเลสเตอรอลสูง
ครับ
LDL สูงนะครับนะฮะขณะเดียวกันเราก็รู้จักกรดไขมันไม่อิ่มตัวหลายตำแหน่งโอเมก้า3โอเมก้า6 นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
สำหรับน้ำมันมะกอกเนี่ยคือเป็นพระเอกของ กรดไขมันกลุ่มโอเมก้า 9เพราะว่าเขามีปริมาณกรดไขมันกลุ่มนี้เนี่ยเยอะที่สุดในโลกถ้าเทียบกับกรดน้ำมันพืชทั่วๆไป
ครับ ครับ ครับ
ครับน้ำมันกรดไขมันโอเมก้า 9เนี่ย ถูกแนะนำให้ถ้าเกิดว่าจะทานอะไรให้เยอะเนี่ย โอเมก้า 9เนี่ยเป็นอะไรที่ปลอดภัยที่สุด
ครับ
เพราะว่าไม่ก่อให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ไปชะลอการสร้างสารอักเสบของโอเมก้า 6สมมุติว่าเราเนี่ยกินโอเมก้า
อืม ครับ
6 เยอะไป
ครับ
ซึ่งแน่นอนส่วนใหญ่น้ำมันพืชที่เราทานอยู่เนี่ย
เป็นโอเมก้า6 เหรอ
ส่วนใหญ่มันเป็นโอเมก้า 6 แล้วก็ก่อให้เกิด
ที่เราใช้ ทำไข่เจียวทำอาหารน้ำมันพืชทั่วไปนี่เป็นโอเมก้า 6
ใช่น้ำมันปาล์มน้ำมัน ถั่วเหลืองน้ำมันดอกคำฝอยอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นโอเมก้า
ครับ ครับ
6 ซะส่วนใหญ่
ครับ
นั้นเราก็ บริโภคน้ำมันโอเมก้า 6 เนี่ยค่อนข้างจะเกินคำแนะนำ
เยอะ ใช่ครับ
ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างสารอักเสบ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาทานน้ำมันมะกอกแทนเพิ่ม6ก็น้อยลง ตัวนี้ก็ไปทดแทนโดยที่ไม่เกิดการสร้างสารอักเสบ
ครับ
ขณะเดียวกันตัวโอเมก้า
อืม
9 เนี่ยในน้ำมันมะกอกเนี่ยยังทำให้ ไขมันดีเพิ่มขึ้น
อ๋อครับ
ไขมันเลว ลดลง
ครับ
ในขณะที่โอเมก้า 6 เนี่ย เราไม่พูดถึงการอักเสบนะพูดถึงเรื่องของการระดับไขมันเนี่ยขณะที่โอเมก้า
ครับ
6 เนี่ยถ้าทานโอเมก้า 6 เนี่ยจะทำให้ไขมันเลวลดลง
อืม
ไขมันดีลดลง
อืม
นึกออกไหมครับลดทั้งคู่
ลดทั้งคู่ ครับลดทั้งคู่
ในขณะที่โอเมก้า 9 เนี่ยเขาจะไขมันเลวลดลงแต่ไขมันดีเพิ่มขึ้น
ครับ ไขมันดีเพิ่มขึ้น ไอ้ที่ควรจะเพิ่มก็เพิ่มไอ้ที่ควรจะลดก็ลด
ใช่ครับ รวมทั้งก็จะไปยับยั้งการสร้างสารอักเสบจากโอเมก้า 6
ครับ
ฉะนั้นการอักเสบก็ลดลง
ครับ
นี่คือข้อดี
ครับ
ดังนั้นถ้าหากว่าจะทานอะไรให้เกินเนี่ยกรณีที่โอเคเราทานน้ำมันเนี่ยนะถ้าน้ำมันจะให้เกินเนี่ยอย่าให้เกินโอเมก้า 6 ให้เกินเป็นโอเมก้า
ครับ 9ครับ
9 คันจะเป็นเกินโอเมก้า 3 ก็ไม่ค่อยดีนักเพราะเกินมากไปก็เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องเกล็ดเลือดมันรวมตัวกันไม่ดีเพราะฉะนั้นตัวที่กินเกินได้เนี่ยแล้วมีความปลอดภัยเนี่ย
ครับ อา ครับ
นะก็คือโอเมก้า 9
ถ้าฟังแบบนี้ผมคิดว่าผมก็สามารถทานน้ำมันปลาคู่กับน้ำมันมะกอกได้
ครับ ใช่
เพราะว่าเนื่องจากว่ากรดไขมันโอเมก้า9เนี่ย ผมน่าจะได้รับแล้วดีเสริมกับโอเมก้า3
ใช่ครับ ใช่แล้วส่วนใหญ่2อย่างนี้เราได้รับน้อย6เราได้รับเยอะเกิน
ที่ ครับ
ดังนั้นเนี่ยตัว9ก็ไป balance 6อย่าให้6เยอะเกิน
ครับ ครับ
ตัว3เองก็ถูกนำไปสร้างสารต้านอักเสบเพราะว่าเราแหล่งโอเมก้า 3เนี่ยโดยธรรมชาติมันก็น้อย
ครับ
กว่าแหล่งโอเมก้า 6 อยู่แล้วใช่ไหมครับนั้นถ้าเราเลือกกินมาทั้ง2อย่างเนี่ย9กับ3สูงเนี่ย
ครับ ทีนี้ ครับ
ดี
จับใจความที่คุณหมอบอกเนี่ยนอกเหนือจากการต้านกระบวนการอักเสบในร่างกายแล้วเนี่ยมันลดไขมันเลวแล้วมันก็เพิ่มไขมันดี
ครับ ใช่ครับ
แต่บางคนบอกว่ากินแล้วรู้สึกผิวพรรณก็ดีไปด้วยอย่างเงี้ยคุณหมออันนี้มันไปเชื่อมโยงกับเรื่องของผิวพรรณในแง่มุมไหนฮะ
ครับ เพราะว่ามันมีสารสำคัญ ที่ถือว่าโดดเด่นมากเลยนะครับเป็นกลุ่มโพลีฟีนอลที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุด
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็เป็นสารสำคัญที่ได้จากน้ำมันมะกอกก็คือ Hydroxytyrosol
อืม อ๋อซึ่งตัวเนี้ยอยู่ในน้ำมันมะกอก
ใช่ อยู่ในน้ำมันมะกอกครับมีมากที่สุดอยู่ในน้ำมันมะกอก
ครับ ครับ
ครับซึ่ง สาร พฤกษเคมีตัวนี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการไปต้านอนุมูลอิสระนะครับต้านการอักเสบแล้วก็
ครับ
มีคุณสมบัติในการ ชะลอการเกิดโรค ในงานวิจัยเยอะแยะมากมายจากทั่วโลกเนี่ยนะครับว่าลดโอกาสที่จะเกิดโรคหลอดเลือดสมอง
อืม ครับ
ตีบเนี่ยนะได้ถึง 40-50%
ครับ
นะลดโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ
ครับ
ลดโอกาสเกิดโรคมะเร็ง
ครับ
ลดโอกาสเกิดโรคเบาหวาน
ครับ
นะหรือแม้แต่คนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วก็จะลด ภาวะแทรกซ้อนให้น้อยลงนะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ยังมี ประสิทธิภาพอื่นๆในการดูแลโรคเรื้อรังเนี่ยนะฮะเกือบทุกอย่างครับ
ครับ ชื่อว่า Hydroxytyrosol
ครับ
นี่คือที่คุณหมอกำลังเล่าเมื่อสักครู่ว่ามันอยู่ในตัวน้ำมันมะกอกใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ ครับ
มันก็เลยส่งผลหลายๆอยู่ในน้ำมะกอกด้วย
มันอยู่ในน้ำมะกอกด้วยอยู่ในน้ำมันด้วยใช่ครับ
ครับครับ
ฮะ
ดังนั้นก็เลยส่งผลดีต่อร่างกายหลายๆส่วนเลย
ครับ
จากตัวนี้และโดยเฉพาะเขาบอกว่า
ใช่ครับ
คนที่อยากผิวพรรณดี ก็
ก็ในเมื่อเขา เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากเนี่ยเขาก็ไปปกป้อง
ครับ
อนุมูลอิสระจากการทำลายเรื่องคอลลาเจนเรื่องเซลล์ผิวหนัง
ครับ
ผิวหนังก็ดูเปล่งปลั่งขึ้นอ่อนวัยขึ้น
ครับ ครับ
แล้วก็ไปยับยั้งการสร้างยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสซึ่งอยู่ในเซลล์สร้างเม็ดสี
อ่าครับ
เซลล์สร้างเม็ดสีก็สร้างเม็ดสีได้น้อยลงก็ผิวพรรณก็ดูเปล่งปลั่งขาวขึ้นครับ
ครับ ครับ พูดถึงเซลล์สร้างเม็ดสีเนี่ยคุณหมอเดี๋ยวขออนุญาตเล่าว่าบางทีเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ผิวหนังตามแขนตามตัวเนี่ยมันจะเริ่มมีเม็ดสีเกิดขึ้นในผู้สูงอายุบางรายบางคน
ส่วนใหญ่ทุกคนดีกว่าครับเพราะว่าตามอายุโดนแดด
ทุกคน ครับ
นะครับแดดนี่สำคัญมากอายุก็มีส่วนนะครับก็สะสมไป
ครับ ครับ ครับ
นะการเปลี่ยนแปลงการเสื่อมของ เซลล์นะฮะแล้วก็เม็ดสีที่ถูกกระตุ้นซ้ำๆอยู่นั่นแหละใช่ไหมครับก็จะมี
ครับ
จุดดำๆเกิดขึ้น
อ่า
รวมทั้งอาจจะมี เนื้องอกเล็กๆของผิวหนังกำพร้าเนี่ยเกิดขึ้นก็ทำให้ความสวยงามอะไรมันก็ลดลง
ครับ ครับ อ่าแต่
ครับ
Hydroxytyrosol นี่จะช่วย ทำให้เราไปถึงตรงนั้นได้ช้าหน่อย
ชะลอลงใช่ครับชะลอลง
ชะลอลงนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ฟังอยู่ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยในแง่ของคนที่มีวัยไปสู่จุดนั้นแล้วเนี่ยไม่อยากให้มีเม็ดสีที่อยู่เกิดขึ้นตามผิวหนังก็พยายามชะลอเอาไว้หน่อย
ครับ ครับ ครับ
นะครับทีนี้เรื่องของการเลือกรับประทานน้ำมันมะกอกอะครับคุณหมอน้ำมันมะกอกก็มีหลายเกรดเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้คุณหมอมีคำแนะนำไหมครับว่าเราควรทานเกรดไหนเพราะอะไรอะครับคุณหมอ
ครับ เพราะว่า คือถ้าเอาน้ำมันบริสุทธิ์มาเนี่ยนะครับสีก็จะใสจ๋ามีสีเหลืองปนนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับเราก็จะได้โอเมก้า
ครับ ครับ
9 อย่างเดียว
อืม
ก็แน่นอนได้ประโยชน์อยู่แล้วนะครับ
ครับ
นะแต่ว่าเราจะไม่ได้พฤกษเคมีต่างๆนะซึ่งอันดับต้นๆเลยก็คือไฮดรอกซีไทโรซอลที่เรากล่าวแล้วยังมีอีกนะครับในน้ำมันมะกอกเนี่ยมีสารพฤกษเคมีเนี่ยอยู่อีกร่วมๆประมาณ30ชนิด
ครับ ครับ ครับ
นะซึ่งจะมีผลรวมภาพรวมช่วยกัน
ในมะกอกแค่นี้มีสารสำคัญพฤกษเคมีถึง 30
ใช่ครับใช่ครับมีเยอะมาก
ครับ
นะเขาก็จะรวมช่วยกันในการที่จะดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องหลอดเลือดเรื่องเซลล์สมองเรื่องเซลล์ผิวหนังต่างๆเหล่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเลือกรับประทานน้ำมันมะกอกเนี่ยก็จะต้องเลือก
ครับ
ที่มีสารพฤกษเคมีเหล่านี้เนี่ยครบถ้วน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นต้องเป็น extra virgin เนี่ยเป็นเกรด extra virgin เท่านั้น
ครับครับ
นะก็คือว่ามีการสกัดโดยไม่ใช้ความร้อน ไม่ใช้
ครับ
สารเคมีในการสกัดให้คงสภาพของสารสำคัญ
ครับ
ใน น้ำมะกอกเนี่ยในน้ำมันมะกอกเนี่ยให้คงสภาพเนี่ยเหมือนกับธรรมชาติ 100% เราก็จะได้ประโยชน์ทั้งกรดไขมันโอเมก้า
อืมครับ
9 รวมทั้งสารพฤกษเคมีครบถ้วนทุกอย่าง
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการเลือกรับประทานก็ต้องเลือกเกรดที่มันมี วิธีดูเกรดเขาแบ่งเกรดกันยังไงฮะ
ครับ เขาจะเขียนอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเราไปตามห้างเนี่ยเราจะเห็นว่า บางคนเนี่ยกลัวอ้วน
ครับ
ก็จะไปแบบ ซื้อน้ำมันมะกอกแบบ light
แบบ light
light ก็คือใสแจ๋วเลยโอ้สงสัยไม่อ้วนแน่
ครับ ครับ
นะความจริง light ก็คือว่าพอสกัด เอา
เอาอย่างอื่นออก
พฤกษเคมีออกไปหมดแล้วไม่ได้บอกว่า
เออ
light เนี่ยแปลว่าเบาคือน้ำหนักเบานะครับ
ครับ ครับ
คือมันพลังงานมันเท่าเดิม
ไร้ซึ่งพฤกษเคมี
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> ครับ
ไม่ใช่ light ว่าน้ำหนักหายไปไม่เกี่ยวกันนะได้พลังงานเท่าเดิมนะเพียงแต่ว่า
ครับ
เอาสารสกัดออกไปอย่างนี้เราก็ไม่ควรเลือก
ครับ อืมครับ
ครับนะเราก็ควรจะเลือกที่มันเป็นสีเขาจะเขียนไว้เลยว่าเป็น extra virgin olive oil นะเขาจะมีสีเขียวๆนะฮะนะครับนะ
อืม อ่า ดังนั้นคำว่า extra virgin olive oil เนี่ยคือตัวที่ยังคงความสมบูรณ์ของพฤกษเคมี
ใช่
ที่อยู่ในน้ำมันมะกอกเอาไว้อย่างครบถ้วนเพราะฉะนั้นการ
ครับ
เลือกรับประทานเกรด extra virgin
ใช่
นะครับ olive oil เนี่ยจึงเป็นเกรดที่เหมาะสมในเรื่องของการใช้เพื่อดูแลตัวเอง
ครับ ครับแล้วปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
เขามีเทคโนโลยีในการสกัดเอาสาร ไฮดรอกซีไทโรซอลส่วนที่ละลายอยู่ในน้ำ
ครับ
และต้องทิ้งไป
อ่า
จากกระบวนการผลิตน้ำมันมะกอก
ครับ
เดิมเนี่ยทิ้งไป
ครับ
นะฮะแต่ว่ามันมีสารไฮดรอกซีไทโรซอลอยู่เยอะมากเนี่ย
เสียดาย
เดี๋ยวนี้ก็เลยมีการสกัดเอาสารไฮดรอกซีไทโรซอลเนี่ย
<laughs> ที่มันอยู่ในน้ำ
กลับมาแล้วก็เอามาเติมลงไป
ครับ
ในแคปซูลของน้ำมันมะกอก
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้งโอเมก้า 9 เดิมที่มีอยู่แล้วแล้วก็เอาส่วนที่มันควรจะสูญเสียไปกับน้ำมะกอกเนี่ยนะครับเอากลับมา
ครับ เรียกว่าไม่
ครับ
ของดีที่มันเล็ดลอดออกไปอะเอากลับมาแล้ว
เอากลับมาครับ
อ่าครับ
เราก็จะได้ประโยชน์เต็มที่ จากไฮดรอกซีไทโรซอลซึ่งถ้าเทียบแล้วเนี่ยนะถ้าเทียบน้ำเม็ดต่อเม็ดเนี่ยนะครับ
ครับ
ใน1เม็ดของน้ำมันมะกอก แคปซูลเนี่ย ที่เติมสาร Hydroxytyrosol เข้าไปเนี่ยจะมีปริมาณเท่ากับประมาณ 80 เม็ด
ครับ
ของน้ำมันมะกอกที่ไม่มีการเติมสารตัวนี้
อืม
ครับซึ่งเราก็สามารถที่จะได้สารปริมาณสูงโดยที่ไม่จำเป็นต้องกินน้ำมันปริมาณมากเพราะว่าการกินน้ำมันปริมาณมากมันก็
ครับ เพราะสกัดมา
มีพลังงานเยอะก็มีโอกาสอ้วนเหมือนกัน
ครับ ครับเนี่ยกำลัง จะถามอยู่พอดีเลยมีคนส่วนใหญ่นะฮะคุณหมอ
ครับ
ชอบตั้งคำถามว่าทานน้ำมันมะกอกบ่อยๆเนี่ยแล้วจะอ้วนไหม
คือถ้ากินเยอะมันก็ให้พลังงาน
ครับ
1 กรัมให้9 กิโลแคลอรี่ เพราะกินเยอะเข้าไปมันก็
อืม แต่ถ้ากินตามคำแนะนำปริมาณต่อวันนี่ไม่อ้วนแน่นอน
อ้วน ครับถ้าเรากินเป็นแคปซูลเนี่ยเราได้ Hydroxytyrosol ที่สกัดเข้มข้นมาแล้วใช่ไหมครับเราก็ได้คุณค่าของสารสกัด
ครับ ครับ
โดยที่ได้น้ำมันไม่มากนัก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพลังงานก็ไม่มากแต่ได้คุณค่าจากพฤกษเคมีปริมาณ
เอาเฉพาะสารสำคัญมา มาก
เหมาะสมพอใช่ไหมครับเราก็ได้คุณค่าโดยที่ไม่อ้วนได้
ครับ อืมจริงๆแล้วการรับประทานน้ำมันมะกอกตามคำแนะนำอะครับ
ครับ ครับ
ผมคิดว่า ถ้าตามคำแนะนำจะไม่ได้ส่งผลให้เราอ้วนหรอก
ไม่อ้วนแน่นอนนะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วพอเรากินน้ำมันมะกอกแล้วเนี่ยเรากินอย่างอื่นทีนี้เราไม่รู้เราจะโทษอะไร
ครับ
บางทีเราก็กินเค้กบ้างบางทีเราก็กินของหวานบ้างนึกไม่ออกว่าอ้วนเพราะอะไรก็เลยนึกถึงน้ำมันมะกอกไว้ก่อน
ครับ ครับ
จนลืมไปว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เช้ายันกว่าจะเข้านอนเนี่ยเรากินอะไรไปบ้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาองค์ประกอบของอาหารปกติที่รับประทานเข้าไปด้วยบางทีไม่ได้อ้วนจากน้ำมันมะกอกนะแต่อาจจะอ้วนจากอาหารที่เรารับประทานหรือการที่เราไม่ค่อยได้
ใช่ครับ
เคลื่อนไหวหรือไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนั่นเองคนกลุ่มไหนบ้างครับคุณหมอที่ควรบริโภคน้ำมันมะกอกครับ
ครับ คนที่เป็นมีความเสี่ยงโรคหัวใจ
อ่าครับ
เพราะแน่นอนนะครับเพราะว่าเข้าไปปรับสมดุลเรื่องไขมันดีไขมันเลวใช่ไหมครับ
ครับครับ
นะคนที่ เป็นเบาหวาน
ครับ
เป็นมะเร็ง
ครับ
เพราะว่า นอกจากโอเมก้า 9 ที่เราพูดถึงเรื่องการลดการอักเสบแล้วเนี่ยยังมีสาร Hydroxytyrosol ซึ่ง มีงานวิจัยมากมายเกี่ยวกับเรื่องของลดความเสี่ยงของโรคที่เรื้อรังโรคเรื้อรังที่ไม่ติดต่อ
ครับ ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเบาหวานโรคอ้วน เมตาบอลิกซินโดรมต่างๆความดันโลหิตสูงหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเหล่านี้เนี่ยนะครับท่านคนที่มีความเสี่ยงพวกนี้เนี่ยเราแนะนำให้ทานน้ำมันมะกอกได้เลย
ครับ ครับ
ครับ
เอาละครับเพราะฉะนั้นนั่นก็คือเรื่องที่น่าสนใจมากๆกับการบริโภคสารสกัดจากธรรมชาตินะครับนั่นก็คือเรื่องของน้ำมันมะกอกนั่นเองอดไม่ได้เลยที่จะถามว่ามีข้อห้ามข้อควรระวังไหมครับคุณหมอ
ก็ จริงๆ คือแค่เน้นเรื่องปริมาณเท่านั้นเองครับ
อย่ากินเยอะเกิน
ครับอย่ากินเยอะเกินไปเท่านั้น
พูดง่ายๆภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า overdose
ครับ
คืออย่ากินอะไรที่มัน overdose ถ้ากินตามคำแนะนำเนี่ยก็ปลอดภัย
อ่า ครับเพราะเขาเป็นสารอาหารธรรมชาติที่มีการบริโภคมาเป็นพันปีอยู่แล้ว
ครับครับ
ครับก็ไม่มีข้อห้ามครับ
ครับเอาละครับนั่นก็คือข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับน้ำมันมะกอกนะครับรู้อย่างนี้แล้วอย่ารอช้าใครที่คิดว่ามีความกังวลใจในเรื่องที่คุณหมอแนะนำก็ลองดูครับสารสกัดจากธรรมชาติน้ำมันมะกอกน่าจะเป็น อีกหนึ่งตัวช่วยเอาไว้เราได้สามารถดูแลตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับผมแล้วก็คุณหมอมั่นได้ใหม่ในตอนต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ